สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับกระแสหุ้นนะคะ ประจำเช้าวันพุธที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ไปดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ก็สามารถปิดได้ในแดนบวกนะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด จุด เพิ่มขึ้น เก้าจุดสามสาม จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหกพันสามร้อยสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาทค่ะ นักลงทุนสถาบันยังคงเป็นฝ่ายขายนะคะ โดยขายสุทธิ เจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ล้านบาท ส่วนนักลงทุนต่างชาติวันนี้กลับวานนี้กลับมาซื้อนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดหกหก ล้านบาทค่ะ ส่วนนักลงทุนทั่วไปขายสุทธิ แปดร้อยสี่สิบสองจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ ทางด้านดัชนีตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดในแดนบวกนะคะ เจ็ดสิบสองจุดสี่สาม จุดค่ะ NASDAQ นะคะ ปิดนะคะ ปรับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สี่สิบจุดแปดห้า จุดค่ะ ส่วน เอส แอนด์ พี เพิ่มขึ้น แปดจุดห้าหนึ่ง จุดค่ะ ทางด้านดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ เปิดตลาดเมื่อเช้านี้เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ จุดค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบที่ตลาดนิวยอร์กนะคะ เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน สามจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดหกหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ห้าสิบ จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกสิบสาม จุดค่ะ ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะคะ ปิดได้ในแดนบวกค่ะ เนื่องจากมีได้รับกระแสคาดการณ์นะคะ ที่ว่าธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้ตลาดหุ้นนิวยอร์กยังได้รับปัจจัยบวกจากรายงานของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะ ที่ออกมาระบุว่ายอดสั่งซื้อภาคโรงงานในสหรัฐนั้นปรับขึ้นมากเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะตลาดยังได้รับแรงหนุนนะคะว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ก็ตลาดก็ยังคาดว่าธนาคารกลางจีนนั้น ก็จะปรับลดเพดานการสำรองเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ลงเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องในระบบการเงินค่ะ วกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปิดได้ในแดนบวกนะคะ สอดคล้องกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ประกอบกับราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ นักลงทุนนะคะก็คาดการณ์ในเชิงบวกว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นอาจจะมีนะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติม เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับวิกฤตในยูโรโซนค่ะส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามนั้นคือความคืบหน้าและก็การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปนะคะ ขณะเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้เองก็ไม่มีปัจจัยลบที่จะเข้ามากดดันตลาดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส นะคะ แนะนำนะคะ ลงทุนหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ไอ ซี ที กลุ่มธนาคารรวมไปถึงกลุ่มพลังงานนะคะ โดยแนวรับนะคะ วันนี้จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุด แนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดค่ะหมดเวลาสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะ เราจะพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ